ครับวันนี้พามาดูเครื่องโรยข้าวร้านประเสริฐการช่างนะครับเครื่องโรยข้าวร้านประเสริฐการช่าง อันนี้เป็นรุ่นของปี 2566 นะครับราคาอยู่ที่ 27,000 นะครับสำหรับรุ่น L Series นะครับ L Series รุ่น L ทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ 27,000 นะครับไม่รวมค่าส่งนะครับ ที่นี่ครับ เป็นอุปกรณ์เสริมติดกับโรตารี่นะครับเป็นการทำนาหว่านนะครับไม่ใช่นาหยอดที่เป็นแถวนะครับไม่ใช่นะครับเป็นนาหว่านนะครับหลักการคือโรยลงไปแล้วก็ปั่นเลย โดยที่รถไถไม่ต้องไปเหยียบไม่ต้องไปหว่านทิ้งไว้ไม่ต้องรอคนนะครับไม่ต้องรอคนหว่าน คือข้าวจะลงมาเลย โดยที่ ไม่ถูกเหยียบหรือไม่ต้องหว่านทิ้งไว้รอนกมากินนะครับไม่ต้องรอนกกลัวนกกลัวไก่มากินแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องไป รอมือหนึ่งหมู่บ้านไม่ต้องรอครับหมดเหล้าขาวไปเยอะมือหนึ่งหมู่บ้านกว่าจะมาถึงเราเมาอีก อันนี้ไม่ต้องรอครับไปได้เลยครับไปคนเดียว นี่นะครับ เครื่องนี่หลักการทำงานคือจะข้าวแล้วจะมีมอเตอร์ปั่นข้าวลงมาพอข้าวลงมาปุ๊บมันจะมาลง ตรงนี้โดนแผ่นเหล็กนี้แล้วมันจะแตกออกกระจายออกคือเหมือนเรา โรยข้าวลงมาโดนปุ๊บมัน ถ้าไม่มีตัวแผ่นนี้มันจะลงมาเลยเป็นกอง อันนี้มันจะโดนตรงนี้มันก็จะกระจายออกครับตีออกกระจายออกกระจายออกนี่เสร็จแล้วการตั้งนี่ก็ไม่ให้มันติดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันข้าวมันกระจายออกข้างโรตารี่ตีไม่ถึงอันนี้จะมาตี ตัวนี้มันจะออกมาทางนี้ตีพอดีถ้าตรงนี้ออกมาถ้าเรามัด ขามาอยู่นี่ ข้าวจะตกลงมาแล้วมันจะเกินพอมันเกินปุ๊บข้าวมันจะอยู่ข้างบนมันจะตีไม่ถึง นะครับนี่การติดตั้งเทคนิคการติดตั้งนะครับเสร็จแล้วข้าวมันจะเกิดตรงนี้ก่อนแล้วก็จะบอกว่าข้าว มันเป็นแถวที่จริงมันไม่ใช่เป็นแถวมันไม่ได้โดนตีมันก็เลยอยู่บนดินแล้วข้าวมันก็เลยเกิดก่อน พอมันเกิดก่อนมันมองเป็นแถวครับ ครับนี่ตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีอะไรมั่ง ที่จะได้ไปนี่ก็จะมีแต่กันเซ็นเซอร์กันข้าวหมดนี้นะครับตัวเซ็นเซอร์ เปิดปิดกันข้าวหมดนี้นะครับ ตัวรุ่นนี้เป็นของปี66นะครับ เป็นตัวมอเตอร์ไฟฟ้า12โวลต์นะครับ12โวลต์350วัตต์นะครับเป็น DC นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงต่อ ให้ดูนะครับ อันนี้เราต้องไปติดตั้งเองนะครับลูกค้าติดตั้งเองได้ง่ายครับติดตั้งง่ายครับ นี่นะครับ ไฟนี่ครับ สายไฟนี้ที่จะให้ไปนี่ครับจะมีเบรกเกอร์ แล้วก็ volume ที่ให้ไปนะเบรกเกอร์และ volume นี่นะครับไอตัวนี้จะเป็นตัวถอดนะครับ ปลั๊กถอดตัวเชื่อมต่อระหว่างตอนเราถอดโรตารี่แล้วก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยถอดออก ส่วนตัวนี้เราก็เดินทิ้งไว้ถ้าเลิกใช้ก็เก็บได้นะครับ เพราะเบรกเกอร์นี้เป็นเบรกเกอร์ DC นะครับ เนี่ยเทคนิคก็คือเรารัดอย่างนี้ไว้นะครับ แล้วก็มัดให้มันแข็งนะเพราะตัวนี้ถ้ารถไถไปแล้วมันชอบหักนะครับขยับไปขยับมาแล้วตัวนี้ชอบหักเทคนิคเลยคือทำไงก็ได้ให้มันแข็งที่สุด นี่ครับรัดกับตัวมันให้มันแข็งนะครับ แล้วตัว volume เนี่ยที่ลูกค้าไปแล้วชอบมีปัญหาเพราะว่าเขาไม่เจาะใส่ ที่ตัวนี้ครับบังฝนบังแดดนะครับเขาชอบเอาหิ้วไว้พอหิ้วไว้เนี่ยมันมีปัญหาโดนน้ำโดนฝนแล้วมันเป็นสนิมเกลือนะครับมันก็จะเสียบ่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าหิ้วไว้มันจะขยับเอง เนี่ยมันจะหมุนเองแล้วก็นี่เราก็จะไม่รู้ว่าไปเลขไหน
ตัวบอกว่าคอนโซลตัวนี้มันเป็นพลาสติกแล้ว
ส่วนตัวนี้คอนโซลตัวเนี้ยทุกรถไถทุกคันเนี่ยเป็นพลาสติกเห็นไหมครับเพราะว่าพวกช่างไฟช่างอะไรเขารู้อยู่ครับเจาะแล้วก็ร้อยขันใส่ เสร็จแล้วพอเราได้ตำแหน่งอะไรเราสามารถขีดได้แล้วตอนที่มันขีดเนี่ย mark เนี่ยถ้ามันขยับเรารู้เลย ว่ามันขยับ พอเราทำไปรถไถมันขยับถ้ามันขยับเรารู้แล้วแต่ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ใส่นะครับพอไม่ใส่เขาหิ้วไว้ห้อยไว้ตรงเตงตรงเตงแล้วมันหมุนไปเอง
โดนฝนโดนอะไรเลย
โดนฝนโดนแล้วมันจะเสียบ่อยนะครับอันนี้คือเราบอกปัญหาลูกค้าที่ว่ามีปัญหากันนะครับส่วนสายไฟนี้เราจะให้ไปครบหมดนะครับเนี่ย ให้ยาวจะไปถึงนี่เลยครับเนี่ย
ไม่เดินเข้าตามสาย
มันจะเดินเราให้ไปเลยแล้วก็เดินเก็บสายใต้
ครับ
แล้วก็ไปนี่เลยครับขั้วแบตเลยครับดำลบแดงบวกเลยครับ ที่เหลือก็เก็บสาย ง่ายครับติดตั้งเอง มันก็จะมีแค่ติดตั้งเองนะครับ
มันจะมีชุดใส่
ถ้าไม่งั้นก็จ้างช่างมอไซค์แถวบ้านก็ได้ครับเขาติดให้ ช่างแถวบ้านติดได้อยู่ครับไม่ยากครับติดเองได้ครับส่วนตัวนี้ก็เราก็ให้ไปนี่ครับ ให้ไปแล้วก็มาหาวางตำแหน่ง นี่นะครับ แล้วก็รัดถ้าไม่อยากรัดกลัวมันขาดแล้วก็เชื่อมติดไปเลยถ้าได้ตำแหน่งแนะนำให้เชื่อมติดนะครับ เพราะนี่เรารัดก่อนเพราะว่าแรกๆเราไปยังไม่รู้ว่าปรับยังไงเราก็จะให้สายรัดไปรัดก่อนได้ตำแหน่งจริงจังแล้วก็เชื่อมเลย
ตัว ถ้าเขาไม่อยากให้ติดตัวนี้คือใส่เหล็ก เอาเหล็กเส้นหรืออะไรก็ได้ เชื่อมยื่นออกมาหรือทำให้มันขันน็อตได้ก็ได้ให้มันถอดได้เป็นราวเลยก็ได้
เพราะว่าถ้าไม่อยากเชื่อมติดนะครับ เราต้องหาวิธีเอาเพราะว่า
คือเหมือนคูต้าที่เขาทำให้ดัดแปลงได้
มันเยอะครับโรตารี่มันมีหลายรุ่นหลายแบบเราไม่สามารถทำให้ไปได้ แต่เราสามารถทำให้จับยึดอย่างเงี้ยได้ แต่ข้างหน้านี้อยู่ที่ลูกค้าไปแปลง modify เองนะครับ เรามีให้หมดละ นี่นะครับราคาที่ 27,000 บาทนะครับรุ่น L Series สำหรับปี 66 นี้นะครับ ส่วนปีหน้าไม่แน่ใจว่าอะไรจะพัฒนาขึ้นนะครับมาดูภายในครับภายในถัง นี่นะครับภายในถังเรา ข้าวจะเทเข้าไปลงในนี้อันนี้เป็นลูกกลิ้งนะครับ ส่วนตะแกรงนี้เนี่ยเราให้ไปนะครับเพราะว่า มันเป็นตัว กันข้าวไปกดทับตัวลูกกลิ้งนะครับเดี๋ยวมอเตอร์จะหมุนไม่หมุนนะครับเพราะว่าข้าวมันอัดแน่นแน่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะไม่หมุน เราเลยมีตะแกรงรองไปให้นะครับแต่บางคนไม่ใส่ก็มีครับนี่มาถอดได้นะครับ บางคนจะไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าข้าวเขาไม่มีปัญหาส่วนลูกค้าบางคนที่ว่าข้าวเม็ดเล็กแล้วมันแน่น แล้วมันหนักนะครับมันมีปัญหาก็เลยต้องให้ตะแกรงนี้ไปด้วย แต่บางคนข้าวเขาเบาข้าวเบาเม็ดใหญ่เขาก็ไม่เอาออกถอดออกได้นะครับ โอเคครับนี้นะครับ นี่นะครับ 27,000 บาทนะครับ 044679229 นะครับนาหว่านนะครับส่วนอัตราในการ ใช้ข้าวกี่กิโลต่อไร่อันนี้อยู่ที่ ลูกค้าหมุน บางคนเขาก็15กิโลต่อไร่บางคนก็10กิโลต่อไร่อยู่ที่
ที่ดุลพินิจของเราเลย
อยู่อันนี้มันกำหนดไม่ได้นะครับอยู่ที่เรา ตั้งก่อนรอบแรกเราวิ่งไปเนี่ยเราวิ่งไปดูก่อนเลยครับอย่างนาตรงนี้ผืนนี้2ไร่2ไร่นี่ลูกค้าเขาเอาไปนี่เดี๋ยวเขาจะลองปรับดูให้มันแบบถูกใจเขาก่อนแล้วเขาจะลองวิ่งดูก่อน ว่าหมดกี่ไร่ ว่า2ไร่นี่มันหมดกี่กิโลพอเขารู้ว่ามันมากหรือมันหนาไปเขาก็จะเอา mark ไป mark ที่ตรงคอนโซลนะครับ เพราะตรงนี้เรากำหนดไม่ได้เลยครับเพราะว่าการวิ่งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำปีหน้านี้เราจะทำตารางมาให้นะครับว่าใส่เกียร์2เกียร์อะไรเปิดไปที่เท่าไหร่แต่ตอนนี้ยังเลยครับเพราะแต่ละคน สายเต่านี่ก็เราก็บอกไม่ได้สายเต่ามันต้องปรับช้าๆส่วนสายกระต่ายนี่ก็วิ่งมันต้องปรับเร็วครับ โอเค ถ้าไงเดี๋ยวเรามาดูตอนทำงานนะครับ